สวัสดีครับวิถีคนเมืองเหนือนะครับเป็นแอนครับผมวันนี้กลับมาป้ากันทำแล้วนะครับ วันนี้ น้องก็จะมารังสรรค์เมนูในส่วนของ ยำไก่นะครับ สูตรนี้อาจจะเป็นสูตรเร่งรัดนิดนึงเขาจะใจแบบ อ่าพริกลาบสำเร็จนะครับ เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะตำเครื่องเทศนะครับเขาจะตำเครื่องเทศกัน แต่วันนี้เขาสูตรง่ายๆเลยนะครับ อ้าวดูส่วนผสมกันเลยนะครับ ดับหนึ่งมีพริกลาบนะครับ นี่กะปิจีนะครับกะปิ เอาไปแอนไฟนะครับแล้วก็รากผักชีนะครับ หอมขาวนะครับ แล้วก็ นี่ หอมแดงจีสักสองหัวนะครับ ในส่วนนี้เราจะเอาไปตำเนาะ น้ำพริกจะเป็นอ่า
เด็กอย่างไรเนี่ยลูกไปไปนั่งห้อง
บะแควนนะครับ มีโอมามิเฮาแล้วก็มีเกลือ น้ำพริกก็จะเป็น รสดีนะครับเฮาคอยประคองให้น้อยหนึ่งนะครับนี่ แล้วก็ตั้งพี่ก็จะเป็น ผักไผ่หอมด้วนนะครับ นี่เฮาใส่กำลูนเนาะแล้วก็ต้นหอมผักชีนะครับ อ้าวเดี๋ยวเราไปดูอย่างก็ วัตถุดิบเฮานะครับ น้องเบากะ คือ ต้มมาแล้วนะครับ คือ เป็นไก่เมืองเนาะตีใส่ไปก็ใส่ลงไปก็จะมีอ่า จะไคร้นะครับ แล้วก็หอมขาวนะครับ ตรงนี้เขาก็ใส่แค่สองอย่างอีกนะครับเขาไม่ต้อง ไปใส่เกลือใส่อย่างนะครับเนาะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเขาใส่เกลือใส่อย่างไปมันจะเค็มพอเขาจะปรุงรสตามปุ้นนะครับเนาะอ้าวเดี๋ยวตำน้ำพริกกันนะครับ ครับ ต่อไปเขาตำน้ำพริกกันก่อนนะครับที่เอาไปตำก็คือมีอันดับแรกก็จะมีบักแควนนะครับ แล้วก็ หอมแดงจีรากผักชีนะครับ แล้วก็หอมขาว กะปินะครับ แค่นี้นะครับ มันจะหอมมาเลยครับส่วนนี้เขาจะใส่บักแควนด้วยนะครับ เรามีรากผักชีด้วยนะพี่ไอ้หน้ามันจะล่ายขนาด กะปินี่นะแนะนำ <laughs> จีซุกๆนะครับโอ้โห มันจะหอมมากเลยนะครับ อ่าส่วนผสมเขาก็มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไปอื่นเนี่ยก็มีอย่างละเดี๋ยวเขาก็ เอาไป เท้าฉีกไก่ฉีกอย่างเสร็จแล้วก็เอาไปผสมเลยนะครับ นี่เขาก็ตำละเอียดละเอียดหน่อยนะครับน้อครับผม ครับ หลังจากนั้นเขาตำน้ำพริกแล้วนะอ้วนเนาะจากนั้นใส่อย่าง
เจ้าเขาก็เอาพริกลาบของเนาะเจ้าเนาะใส่ลงไปเลย แล้วแต่ชอบนะเจ้าความเผ็ดหรือว่าบ่เผ็ดอีเนาะเจ้าเนาะ อันนี้ไก่เขาก็นักหน่อยเนาะใส่นักน้อยนึง ถ้าบ่เผ็ดมันก็บ่ลำเนาะเจ้าเนาะ ใส่พริกลงไปแล้วเขาก็ใส่ผงอูมามิเจ้า
อ๋อคือเขาปรุงก่อนนี่ด้วยนะอืม
ปรุงก่อนเดี๋ยวเราน้ำต้มไก่ตี เขาต้มไว้เนาะใส่ลงไปเจ้า
อืม
ใส่รสดีไปหน่อยนึง
สำคัญที่สุดฝั่งใส่นักเด้อครับพี่ไอ้ครับผม <laughs> มันมีความเค็มหลายอย่างเนาะถึงรสดีถึงเกลือแล้วก็
เกลือนี่เขาจะใส่เตือเดี๋ยวเขารอนี่ก่อนเจ้า
อ๋อใส่คำดู เอ้าก็เนี่ยน้ำต้มเขาอุ่นๆร้อนๆนะครับ อืม
เจ้า
อืมแต่มันหอมครับ
น้ำน้ำโคกเห็นน้อยเนาะ
เออเน็ต
หอมขนาดเจ้าหอมหอม
อ๋อขั้นตอนนี้เขาใส่ต้องจิ้มกันเนาะ
อ่ะเขาก็เอาเนื้อไก่ที่เขาฉีกไว้เนาะเจ้าเนาะ
นี่ฉีกเรียบร้อยแล้วนะครับพี่แอนครับผม
เดี๋ยวเอาเทลงไปเลย
อือหือ แต่มันหอมมากเลยได้รสชาติของกลิ่นอายของยำไก่เมืองเหนือบ้านเฮานะครับพี่แอน
เจ้าจากนั้นเขาก็ ผักป้อมใบหอม ผักไผ่หอมดวนเนาะเจ้าเนาะลงไปเลย
อื้อหือหอมมากเลย โอ้โหหน้ามันเข้มข้นมากเลย เนาะ
เจ้า
พอดีเรามีแฟตได้นะครับเนี่ยทิ้งอ่ะโอ้โหน้ำแดงแป๊ดเลย อ้อยยะอื้อหือหอมมากเลย อืมหอม
หอมบกแควน
<coughs> สำคัญที่สุดนะครับพี่ไอ้เนาะบักแคนห้ามลืมนะครับ เพิ่มเพิ่มเป็นสักหน่อยหนึ่งนะครับ โอ้ไอ้เฮ้ย <laughs> สุมาเลยครับพี่ไอ้ลูกบ่าวถึงประตูเอาผ่องอ่ะ
ว่าหาไม้ดูห้างจังหวัดตรงไอ้กับแกล้งปอบ
อ๋อ
กำลังลึกเจ้าช่วงนี้
ป่ามาแต่ขายคลิป
เขาตะกี้เขาได้ใส่เกลือลงไปเดี๋ยวเนาะเจ้าเนาะ
ป่าจ้าแม่รอเฮา
<laughs> มันจางหน่อยเลย
จางจางเจ้าเพราะว่าเขาไม่ได้ใส่เกลือลงไปเตือ
อยู่อ่ะ ป่าแม่รอเฮาอยู่อ่ะแม่รอเฮาตั้งนานแล้วแม่กับเขาลังมาเร็วกัน
อ่าใส่ลงไปเลย
ครับ
แม่กับ
อือ
เจ้า
บินหนีมากับป่า
หือ
โอ้พูดเยอะมากครับ
ก็คือมันจะจางแค่เกลือเนาะว่าเนาะ
เจ้า
ปรุงรสตามใจชอบเลยครับช่วงนี้นะโอ้โอมิซะละ
ใส่แล้ว
อ๋อ ครับจะได้น้องขอฝากสำหรับเมนูนี้ตัวนะครับเน้อครับผมวันนี้ฮะมีอย่างพิพาทประกันในน้องขอสุมาอภัยนะครับ จะกดติดตามนะครับกด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องบาวตัวนะครับ วันนี้ขอขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ